ดีค่ะเมื่อวานแม่กำนันไป ย่างตลาดมาพี่น้อง ไปเที่ยวตลาดมา <laughs> สิบอกสู่ฟังแม่กำนันไปตลาดแม่กำนันได้หยัง <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งว่าแม่กำนันได้หยังเพีย นี่ ได้ต้นไม้ได้ต้นไม้ได้ต้นไม้มาใหม่พี่น้อง <laughs> มาเบิ่งเด้อแม่กำนันได้ต้นหยังมาเนี่ย เอ้ยคนมักต้นไม้เนาะไปเห็นกับสิอดได้หรือ ของเจ้าของถามว่ามีบ่มีค่ะ <laughs> แต่เราก็อยากได้ในต้นไหนที่เรายังไม่มีนี่อันต้นนี้ต้นหยังมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อต้นหยังต้นหยัง <laughs> แม่กำนันได้ต้นหยังมานี่ได้จักต้นว่าซั่นดิ <laughs> มาเบิ่งกันเด้อค่ะ นี่ว่าแล้วต้นแรกต้นแรกพี่น้องเฮาอัญมณีสามสี แม่กำนันอยากได้มาแต่โดนแล้วล่ะเนี่ย แต่เก่าอันแต่ก่อนนั่นก้อนๆมึงดูกระถางเพิ่นก็งามๆเด้เพิ่นเฮ็ดงามงามพี่น้องมึงเนี่ย อัญมณีสามสี เมื่อก่อนราคาเขาสูงมากแม่กำนันก็จับต้องไม่ค่อยได้ <laughs> ยังบอกกล้ายังบอกกล้าแต่ว่ามื้อคืนนี่ไปเห็นเนาะคือพ่อฟังว่าสั่น เฮาพ่อยื้อถึงอะนะยื้อถึงยื้อถึงอะนะอัญมณีสามสีแหมก็เลยจัดมา ด้วยความรักความชอบเนาะ <laughs> อันนี้เป็นไม้ตระกูลอโกนิมาถามว่าแม่กำนันมีบ่มีค่ะมีแต่ว่ากับยังบ่ทันได้มีอัญมณีสามสีเนาะต้นแรกผ่านไปอัญมณีสามสีนะคะ สวยมาก <laughs> ต้นใดต่อต้นใดต่อต้นใดที่ยังพันมีนั่นแหละ <laughs> ถ้าแม่กำนันเห็นล่ะแม่กำนันกะ จัดไปเลย <laughs> จัดไปจัดไปพี่น้อง ต้นที่สองเด้อต้นที่สองมาลุ้นกันต้นที่สองนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นที่สอง <laughs> ได้ต้นหยังอีกล่ะแม่กำนัน ต้นที่สองค่ะเอาเราก็แพ็คดีดีตัวนั้นเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะอ่ะแกะออกแกะออกต้นที่สองนี่มาแล้วค่ะ นับเงินนับทองต้นนี้อโกนิมาคือกันเนาะค่ะต้นนี้แม่กำนันกับท่านได้มี แต่สิเอาไปไว้ขยายพันธุ์เนาะพี่น้องเด้อเนี่ยอะนับเงินนับทองเป็นไม้มงคลเนาะเป็นไม้ตระกูลอโกนิมาชื่อว่านับเงินนับทองนะคะต้นนี้นี่แม่กำนันประท่านมีแม่กำนันก็เลย จัดไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคน ที่สำคัญต้นที่สาม <laughs> ต้นที่สามต้นหยังต้นหยังรุ่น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 แม่กำนันก็เป็นคนมักต้นไม้ อยู่แล้วเนาะแต่มันมีคำว่ามากกว่า อันมาก <laughs> เอารุ่นรุ่นรุ่นเนาะต้นที่สาม ต้นนี้สำคัญมากๆเลย ถามว่าอันสองต้นที่ผ่านมาชอบไหมชอบ แต่ต้นนี้ชอบกว่า นี่ <laughs> ต้นหยังพี่น้องว่าโป้ยเซียนด่างนั้น แม่กำนันเป็นคนรักคนชอบไม้ด่าง เนาะเพิ่มเข้าไปอีก เห็นไม้ด่างบ่ได้แม่กำนันเป็นคนที่แพ้ไม้ด่าง โป๊ยเซียนด่างทุกคนสวยไหมโป๊ยเซียนด่าง จัดไปเลย นี่ <laughs> โป๊ยเซียนด่างได้สามต้น <laughs> ได้สามต้นแม่กำนันกับสิพาเพิ่นไปพุ่นละทางภูกระดึงเนาะเออเดี๋ยวยามเฮาเมื่อบานเฮาก็เอาเพิ่นเมื่อนำนี่เฮากลับไปเลี้ยงไว้เนาะในความรักความชอบของเรา เราเจอเราก็จัดนะคะ คลิปนี้แม่กำนันเอาไม้มาให้เบิ่งเนาะค่ะ ไปตลาดก็ได้บ่ได้ย่างดอกแม่กำนันได้ไม้ <laughs> ได้ต้นไม้คนที่รักที่ชอบในต้นไม้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ